ต้องยะจะใดเนาะ ถึงจะได้ใจต่อมาครอบครอง
หากตั๋วยังบ่มี ไผ เปิ้นขอเป็นคนฮู้ใจได้ก่อ
เชียงใหม่ สวัสดีเจ้า เชียงใหม่ มีน้ำพริกหนุ่ม ส่วนพ่อผมก็ชื่อหนุ่ม สนใจเป็นลูกสะใภ้พ่อหนุ่มไหมครับ
สวัสดีครับพี่สาว วันนี้แค่อยากมาห้องเพลงให้ฟังครับ แม่หญิงเมืองกรุงแม่ป้าเมืองกรุงเมืองเชียงใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนอหัวใจมันเป็นเจไดเต้นแหงแต่แต่ ไอ้คอยมองแลพอแลแล้วมองมองไปกันใหญ่ ก็เปิ้นแอบพักบ่ได้ตัวกึดจะได้บ่ฮู้ละเนอ
จินไม่เก่งภาษาไทย จินไม่เก่งภาษาเหนือ ขอพี่สาวที่ปลล่ำปะเหลือ มาสอนภาษาเหนือได้ก่อครับ
สวัสดีครับ อยู่กรุงเทพเนี่ย ผมอาจจะเอ้ยอยู่
เอ้ยให้ไปทางเนอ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 
เราก็ต้องขอไม่ตื่นเต้นอยู่กรุงเทพเนี่ยเปิ้ลอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์ วันนี้มาเชียงใหม่ เปิ้ลขออนุญาตเป็นน้องเอวาได้ก็ นี่ สวัสดีครับ เอวาครับเฮ้
ตั๋วก็เป็นของตั๋วไปเถอะ แต่ถ้าบ่โอเค ก้อยมาเป็นของเฮา สรุปโอเคก่อนครับ
โอเคนะครับ
อ่าถ้าโอเคก็เป็นตั๋วของตั๋วไปเถอะ
น่าฮักขนาดเจ้า เปิ้ลบอกว่า คนเจียงใหม่นะฮะ
เออ
แต่แต่น้องเป็นคนอีสาน
เออ
ก็น่าฟัดตุยเนอ ระหว่างดอยอินทนนท์กับม่อนแจ่ม ถ้าใครไปแอว จะซอฟแฟนได้ตีใดครับ
ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ จังที่เจียงใหม่ครับ
ผ่อหน้าจะเอาไอหยัง จะเอา ไอ ดี ไลน์หรือ ไอ จี